เขาหินไผ่อ่างเก็บน้ำเขาจุก เอ๊ะวันนี้เรายัง ไม่รู้เป้าเลย วันที่หกแล้วครับวันนี้ ยังสู้แดดต่อไป ครับไม่เอาเหมืองทองครับชัดเจนเหมืองทองไม่เอาแล้วก็ไม่ให้ลูกให้หลานมันมาว่าเราด้วยว่ารุ่นพ่อปู่ย่าตายายทำไมไม่สู้เพื่อมัน ใครจะรอเป็นมะเร็งก็เอาเหมืองทองแสนไร่เฟสแรกหมื่นห้าพันไร่ก็เอาไปก่อนเถอะ ทำไมก็ออกมาสู้ด้วยกันครับหรือมีวิธีไหนที่จะต่อสู้กันได้ก็ว่ากันไป